สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลัง นั่นก็คือวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเรามาเช็คดวงชะตาเพื่อที่จะได้วางแผนเป็นการไกด์ไลน์ชีวิตของแต่ละคนนั่นเองค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าดวงชะตาของคุณในช่วงปักหลังของเดือนมกราคมคือวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะต้องบอกว่าในช่วงปักหลังของเดือนเนี่ยมีการโคจรยกย้ายของดวงดาวนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณนะคะ โคจรมาทับตัวนะมาเจอกันกับดาวพระศุกร์และมาเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งทั้งศุกร์และเสาร์ได้โคจรตั้งรับอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เมื่อดาวพระอาทิตย์โคจรมาร่วมแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้ความอึดอัดความกังวลใจที่คุณได้ประสบพบเจอมาในช่วงครึ่งเดือนแรก มันคลี่คลายลง มันเบาบางลง แม้ว่าดาวพระอาทิตย์จะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะ แต่เมื่อเราดูความสัมพันธ์ของดวงดาวแล้วจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นค่ะ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวคู่สมพลค่ะ เมื่อโคจรมาเจอกันจะส่งผลทำให้คุณมีความคิดที่ปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้น การแก้ปัญหาของคุณก็จะชาญฉลาดมากขึ้น มีไหวพริบในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ มีชื่อเสียง มีลู่ทางในการทำมาหากินมากยิ่งขึ้น ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟ มาเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวธาตุไฟเหมือนกัน และดาวพระเสาร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณไฟกับไฟเมื่อมาเจอกันตรงนี้จะส่งเสริมทำให้เจ้าลัคนามีพลังมากขึ้น มีความกระตือรือร้นมากขึ้นนะคะ คุณก็จะมีความมุ่งมานะ มีความขยันหมั่นเพียรในการทำสิ่งต่างๆนะ ความคิดความอ่านของคุณก็จะโลดแล่นดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ ในด้านการงานนะคะ จังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาร่วมกันกับดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์แบบนี้ จะต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยขึ้น ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะของการโยกย้าย การปรับเปลี่ยนตำแหน่งงาน เพราะมรณะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของดาวพระอาทิตย์เนี่ยหมายถึงการโยกย้าย การปรับเปลี่ยนนะคะ การเดินทาง การจบจากบางสิ่งแล้วเริ่มสิ่งใหม่นะ ดาวพระอาทิตย์มาเจอกันกับดาวคู่สมพล การงานของคุณจะโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณจะมีช่องทาง มีลู่ทางในการจัดการงานได้ดีนะ ใครที่ทำธุรกิจ ใครที่ทำกิจการนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนระบบการทำงานใหม่ๆ เปลี่ยนลูกค้า เปลี่ยนแปลงราคา มีการจัดองค์กรนะคะ ฝ่ายไหนที่ไม่จำเป็นก็จะมีการยุบ แผนกไหนที่ไม่จำเป็นก็มีการควบรวม อารมณ์มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่สมพล แล้วก็มาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ จะมีโชคจากการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะ แต่จะเป็นโชคลาภเล็กโชคลาภใหญ่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะ แต่การเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย มันจะมีโชคลาภเข้ามานั่นเอง มันจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดี มันจะมีทางไป มันจะมีทางออกนะคะ บางคนก็จะได้รับข่าวดีในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆนะ ที่หัวหน้างานมอบหมายให้คุณทำ เป็นงานชิ้นโบแดงที่คุณจะได้รับประมาณนี้ค่ะ หรือบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนได้ย้ายไปอยู่สาขาใกล้บ้าน อย่างเงี้ยค่ะ นะ หลายสิ่งหลายอย่างมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ราบรื่นมากยิ่งขึ้น แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นค่ะ มันจะต้องมีอุปสรรค มันจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นบ้าง เพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ดาวมรณะมาทับตัว ประการแรกเลยมันจะมีคนคอยจับผิดนะคะ มีคนมองคุณไม่ดี มีคนนำปัญหามาให้ โดยเฉพาะเป็นเรื่องของคนที่คุณจะจุกจิกใจเกี่ยวกับเรื่องของคนนะ ลูกค้าเพื่อนร่วมงาน บริวาร หัวหน้างาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีคนนินทา จะมีคนทำให้เสียชื่อ แล้วก็อีกประการหนึ่ง อาจจะมีเกณฑ์ผิดนัดผิดสัญญา ถ้าใครมานัดกับคุณในช่วงนี้ เขาอาจจะคลาดเคลื่อน เขาอาจจะไม่มาตามนัด เขาอาจจะเทคุณนะคะ หรือว่าถ้าคุณไปนัดกับใคร ตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสเทคนอื่นแบบนี้ มันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนในด้านการเงินการทองของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในจังหวะครึ่งเดือนหลังตรงนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ของใหม่ค่ะ มีเกณฑ์ได้ของมงคลเข้าบ้าน มีโอกาสได้ทำบุญ มีโอกาสไปในสถานที่ที่จะลงใจ มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินใหม่ๆ บางคนได้รถใหม่นะ อาจจะเป็นรถจักรยานยนต์ รถยนต์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือมีความโชคดีเกี่ยวกับยานพาหนะเพราะดาวพระอังคารเป็นราชาโชค ซึ่งดาวพระอังคารนั้นก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะคะ รถจักรยานยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นราชาโชคอยู่ในขณะนี้นะ ก็ลองนำตัวเลขที่เกี่ยวกับทะเบียนรถไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้นะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้ของฝาก จะได้รับของมงคล จะได้รับของมีค่า มีคนซื้อของมาให้ หรือมีคนพาไปเลี้ยงข้าวไปทานข้าวนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ข่าวดีจากทางไกล ชาวลัคนาราศีมังกรในระยะครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะมีโอกาสได้ปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นการรีโนเวทบ้าน จัดออฟฟิศใหม่ จัดร้านใหม่ หรือปรับปรุงภายในองค์กรในบริษัทในสำนักงานของคุณนะ แล้วก็คุณจะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากคนที่เป็นบริวาร จากคนที่เป็นลูกน้อง หรือคนที่อายุน้อยกว่า กลุ่มคนเหล่านี้จะนำลาภผลที่ดีมาสู่ตัวคุณค่ะ ช่วงนี้เนี่ยก็ ให้หาผลประโยชน์จากคนที่อายุน้อยกว่านะคำว่าหาผลประโยชน์จากคนที่อายุน้อยกว่านั่นหมายความว่าไม่ได้ให้คุณไปโกงไปอะไรเขานะ คือหมายความว่าพยายามร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่า พยายามจัดการหรือประสานงานกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณเนี้ยจะเกิดโชคลาภที่ดีนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะคิดเรื่องเก่านะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะอาจจะเป็นหนี้สินเก่าๆ ภาระการใช้จ่าย หรือแม้แต่กระทั่งการต้องดูแลคนข้างหลัง คนในครอบครัวสมาชิกในครอบครัวพึ่งพาคุณ คือคุณเป็นเสาหลัก คุณเป็นแรงหลักของบ้าน คุณเลยมีความกดดัน หรือว่ากังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน หรือไม่เช่นนั้นมันก็จะมีเรื่องราวของการเจ็บไข้ไม่สบายนะคะ เพราะดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเมื่อมาทับตัวแบบนี้ประการแรกเลย คุณต้องระมัดระวังเรื่องสายตานะอาจจะเป็นการตัดแว่นใหม่ซื้อแว่นใหม่เปลี่ยนคอนแทคเลนส์หรือว่าตามืดตามัวนะคะตาเหนื่อยตาล้าอยู่หน้าจอคอมมากเกินไป อยู่หน้าจอโทรศัพท์มากเกินไปนะคะนี่ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องของสุขภาพคนในบ้านด้วย อาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายในช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่อยากจะลงทุนอยากจะต่อยอด อยากจะขยับขยายงานในช่วงนี้เนี่ยต้องพยายามปรึกษาคนรอบข้างให้มาก จะคิดจะอ่านจะเลือกจะตัดสินใจทำอะไรต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนั้นให้ดี ไม่อย่างนั้นมันจะมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงได้ อันนี้ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ ก็คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ